ติวฟรีสอบท้องถิ่น 2567 สัญจรทั่วไทยมาแล้ว สายสอบเข้ารับราชการห้ามพลาด งานนี้จัดเต็มทุกวิชา โอกาสดีๆ มาแล้วสำหรับ ชาวจังหวัดสกลนครและพื้นที่ใกล้เคียง งานนี้จัดติวฟรีวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 นี้สถานที่โรงแรมดุสิตห้องสกล สนใจทักเลย inbox กล่องข้อความลงทะเบียนจองที่นั่ง ผ่านระบบที่ inbox กล่องข้อความเท่านั้น งานนี้ 1 ปีจัดครั้งเดียว ติวฟรีห้ามพลาด งานนี้จองให้ไวก่อนที่นั่งเต็ม ถ้าชอบงานดีๆ แบบนี้ขอคนละ1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแอกรุป เปิดเริ่มเช็คชื่อผู้ที่ลงทะเบียนติวฟรี เวลาประมาณ 7:30 เริ่มบรรยายหลังลงทะเบียน และเริ่มเรียนเช้าจรดเย็นตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น หรือจนจบเนื้อหาติวสอบท้องถิ่น 2567 เลย งานนี้ฟรีจริง ชาวจังหวัดสกลนครและพื้นที่ใกล้เคียง งานนี้ห้ามพลาด แอกรุปขอคนละ1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแอกรุปขอขอบคุณ แล้วเจอกันวันงาน